เอาละฮะ ประมาณ 7:30 นะครับฝนตกลงมา ก็ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมการดำน้ำรอบเกาะแถวๆนี้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ ฝนมันลงมาพอดีเลยว่า ตอนนี้ในโรงอาหารไม่เห็นมีแขกเลยนะครับเพราะว่าทุกคนกำลังอยู่ในเต็นท์อยู่ในที่พักกันอยู่ เดี๋ยวเราไปชวนพี่ออสว่าไปกินข้าวตอนนี้เลยไหมนะเดินฝ่าสายฝนไป นะครับก็ได้กินแล้วก็นั่งที่โรงอาหารให้มันเรียบร้อยไปเลย นี่คือจุดลานกลางเต็นท์นะครับของเกาะอาดังนะ อยู่ในเขตหน่วยพิทักษ์ หมู่เกาะตุลเปา ของจังหวัดสตูลนะครับ เป็น เต็นท์ของอุทยานนะครับ ลานกางเต็นท์พื้นที่มากมายนะฮะ จากหลีเป๊ะก็ได้นะครับมานอนที่เกาะอาดังมันก็ประหยัดดี นี่ครับที่พัก สีของเต็นท์ครับ เต็นท์ของพี่ออสสีน้ำเงินส้ม ส่วนเต็นท์ผมเป็นเต็นท์เดี่ยวสีส้ม เมื่อคืนฝนก็ลงมาประมาณนี้แหละฮะตกลงช่วงสั้นๆประมาณตี 5กว่าๆตอนนี้ก็อากาศก็เย็นสบายขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะยังไงมันก็เปียกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ทะเลก็เป็นสีเทาไปหมดเลยนะฮะ มองเกาะ Lipe Island พี่ออส ไปยัง ไปโรงอาหารไม่มีคนเลย อ่า พร้อมหมดแล้วล่ะ อ้าว เปียกเปียกเปียกนิดหน่อย ตัวเปียกตอนยืนคุยกับพี่นี่แหละ <laughs> ตอนแรกยังไม่เปียกได้นะสมองผมนะ
แม่งลมมันมาว่ะ แม่งออกไปแม่งเต็นท์แม่งเต็ม
ทำไรน่ะฮะ นี่คือสุนัขครับ สุนัขบนเกาะอาดังนะครับ เจออยู่ประมาณ 3-4 ตัว ไอ้เจ้าตัวนี้เขาขุดพื้นทรายเล่น จะหมกทรายไง ฮะ นี่ก็รากไม้ใหญ่เลยนะ คลื่นมันซัดมา ล้มอยู่ตรงเนี้ย น่าจะเป็นรากต้นสนนะฮะที่ขึ้นมาล้มอยู่ตรงน้ำ ดูเจ้านี่มันขุดอยู่ขึ้นไปข้างบน สนุกไหมเนี่ย หมกตัวนอนไง โอ้โห ก็เป็นเต่าทะเลเนาะ ครับ เป็นวงแล้วก็นอน ได้ที่แล้วครับที่นอนของเจ้าหมาตัวนี้ ดีหรือเปล่า นอนตรงนี้ดีไหมดีเนาะ ได้เวลานอนละ นะ นะ บนเกาะอาดังนะครับตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็เตรียมเช่าเรือเป็นแท็กซี่โบ๊ทไปดำน้ำนะฮะ ก็จะมีดำน้ำรอบเล็กรอบใหญ่นะฮะแล้วก็บาง ครั้งก็อาจจะมีรอบเล็กผสมรอบใหญ่ในคราวเดียวกันเลยนะฮะ สายๆหลังจากฝนตกแล้วนะฮะ ท้องฟ้าก็ยังมีเมฆอยู่บ้างแล้วก็ ส่วนที่ไม่มีเมฆก็เป็นท้องฟ้าที่ฟ้าใช้ได้เลยนะฮะ จากนี้ไปสภาพอากาศน่าจะดีคลื่นลมก็ น่าจะไม่มากเท่าไหร่ ไปแล้ว เกาะลาวีนะครับ เกาะลาวี อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของ กรมอุทยานอยู่ในการดูแลของหน่วย พิทักษ์หมู่เกาะตะลุเตานะฮะ ตอนนี้เกาะอาดัง แล้วก็แบนๆเล็กๆนู่น ทางนู้นเกาะหลีเป๊ะนะครับ เรากำลังจะไปที่เกาะหินงาม
นัด นัดพ่อเรียกนัด
Thank you very much.
Thank you very much, everybody.
See you all again.